สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys วันนี้เราได้ส้มตำสปาเกตตีนะคะทุกคน มากินด้วยกันจ้า อร่อยแล้วก็ผักหนอกใบบัวบกแคบหมูจากตลาดวอลมาร์ทโอ้กรอบกินมูมามสวดลวดยังไงขอโทษขออภัยเด้อแซ่บสองไม้สองมือเลยแซ่บเปิดถุงใหม่ๆกรอบมาก เราชอบตรงที่ว่ามันไม่เป็นมันเยอะ <coughs> กรอบ ได้ยินเสียงพูดไหมเนาะ เป็นวันชาติอเมริกา สุขสันต์วันชาตินะคะทุกคน Happy Independence Day สามีเปิดไฟทั่วบ้านเลยนะ ทุกคน จะทำคลิปกิน ที่บ้านฟ้านะคะ โรสแก้วทอง เข้าไปติดตามได้นะคะ ทำมา ได้ประมาณ 5 เดือน 6 เดือนแล้วนะคะ คลิปกิน แล้วเราก็จะทยอยลงคลิปกินในบ้านแดงนะคะ เพราะว่า จะแยกคลิปนะ เดี๋ยวคลิปจะซ้ำกัน ลงแนวนอนบ้างแนวตั้งบ้าง บางทีลืมข่าว บ้านฟ้าจะเป็นแนวตั้งเนาะ แล้วก็ บ้านแดงจะเป็นแนวนอน บางทีก็ตั้งทั้งหมดนะ ลืมข่าว มีไมค์อยู่นะทุกคน แต่ไม่ได้ใช้ เพราะว่า ไมค์จะดักเสียงจาก background เดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงพลุ เคี้ยวดังสะเทือนไปถึงในห้องนอน สามีเปิดประตู มันจะกรอบอะไรนักหนา เคี้ยวดังถึงในห้องเลย <laughs> แคบหมู ของแท้ กรอบมาก กรอบมาก <coughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม Thank you for you guys support นะคะ Have a good day. ขอให้มีวันที่ดีนะคะ